และนอกจาก skill set กับ mindset ที่ได้แล้วเนี่ยเรายังได้สังคมได้ทั้งคนรู้จักคนรอบตัวที่เป็นเทรดเดอร์ที่ค่อนข้างมี mindset ตรงกัน แล้วก็ mindset เดียวกันที่จะทำให้เราสามารถก้าวไปสู่ความสำเร็จได้ครับผม ชื่อดอนนะครับผม ตอนนี้ก็อายุ 19 ปีนี้ 20 ครับผม เข้ามาได้ตั้งแต่เมื่ออายุประมาณ 15-16 นะฮะ ก็คือเป็นช่วงที่มีความต้องการอยากได้ของรอบกายต่างๆ สูง แต่ว่าพ่อกับแม่ไม่ซื้อให้ก็เลย ช่วงนั้นต้องบอกด้วยว่าเป็นช่วงที่ยุ่งกับการเรียนช่วงแบบม.ปลายอะไรอย่างนี้ก็เลย พยายามหาอะไรก็ได้ที่มันไม่เอฟเฟกเวลาเรียนเรามากเกินไปก็เลยเป็นโลกของการเทรดหุ้นแทนครับผม ก็คือโดยส่วนตัวผมแล้วผมก็ได้ทั้งการเรียนเองมาบ้างแล้ว แล้วก็ลองไปดูที่ Academy ที่อื่นดูบ้าง ก็คือหลังจากที่มาเจอ Bravo เนี่ยผมสังเกตได้ว่าเราแบบโค้ชหรือว่า leader หรือว่าครูอาจารย์ต่างๆนะฮะเขา take care นักเรียนทั่วถึงแล้วก็ตลอดเวลา แล้วก็ให้คำตอบได้รวดเร็ว แล้วก็เคลียร์มากก็เลยตัดสินใจลองเอาเงินเข้ามาลงแล้วก็มาเรียนดูครับผม รู้สึกว่าได้รับอะไรหลายอย่างจากการที่ผมมาเรียน Bravo มากเลยครับ อย่างแรกเลยที่แน่ ๆ เลยที่ได้จากการเรียนเลยก็คือเป็น skill set นะครับกับ mindset ที่อาจารย์ได้สอนเพื่อที่จะให้เราได้อยู่รอดในตลาดได้ เป้าหมายส่วนตัวจริงๆเลยก็คืออยากประสบความสำเร็จตั้งแต่อายุยังไม่เยอะมาก แล้วก็เป็นตัวแทนของเยาวชนในประเทศส่วนใหญ่ เพราะว่าเนื่องจากในประเทศเราเนี่ยฮะไออาชีพการเป็นเทรดเดอร์เนี่ยมันอาจจะยังไม่ทั่วถึงมากนัก ก็เลยอยากจะเป็นตัวแทนของเยาวชนที่ยังอายุแบบเด็ก ๆ อยู่ให้สังคมไทยได้รู้จักการเทรดมากขึ้นครับผม ถ้าจะเข้ามาในตลาดนี้ก็ขอให้ตัดสินใจเข้ามาเถอะครับ แล้วเราค่อยดูอีกทีว่ามันถูกกับจริตเราหรือเปล่า ซึ่งถ้ามันโอเคจริงๆ เราก็พยายามไปเรื่อยๆ คนที่แพ้ในตลาดนี้คือคนที่ยอมแพ้เท่านั้นอย่างเดียวเลยครับ ส่วนถ้ายังพยายามอยู่แล้วก็ยังไงเราก็สามารถอยู่ในตลาดนี้ได้ครับ แล้วก็ถ้ากำลังหาแหล่งความรู้หรือว่าแหล่งเทคนิควิชาที่สามารถทำให้เราอยู่รอดได้ก็ BRAVO Trading Academy แนะนำอย่างมากครับผม